ทริคดีๆที่วันนี้จะทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกถึงทริคดีๆทั้งหมดประมาณ ห้า ข้อนะคะ ซึ่งจะทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เรื่องแรกก็คือในเรื่องของการเน้นคุณภาพในเรื่องของสินค้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสดใหม่ ความสะอาดนะคะ รวมถึงความอร่อยของสินค้า การปรุงอย่างใส่ใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ข้อสองคือการให้คำแนะนำเกี่ยวกับสินค้านะคะ ว่าสินค้ามีความโดดเด่นหรือว่ามีข้อที่จะต้องระวังแบบไหนนะ อันนี้เราก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนะคะ การให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเก็บรักษาก็สำคัญไม่น้อยนะคะ ตัวนี้จะทำให้ลูกค้าได้รับประโยชน์สูงสุดเลยล่ะค่ะ ถัดมานะคะเป็นเรื่องการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับลูกค้าค่ะ เช่นการให้บริการที่ดี การให้บริการที่รวดเร็วนะคะ การสร้างความประทับใจโดยการให้ของแถมนะคะ หรือจะเป็นการโต้ตอบกลับอย่างรวดเร็วนะคะ ในเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้ลูกค้าเห็นถึงความสำคัญและความเอาใจใส่ค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นเรื่องของการจัดโปรโมชั่นนะคะ เพื่อกระตุ้นยอดขาย เพิ่มยอดขาย ที่สำคัญสามารถทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ เรื่องของโปรโมชั่นจะสามารถดึงดูดได้ทั้งลูกค้าเก่า และก็กลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะคะ มันสร้างความสมดุลให้กับการขายในช่วงระยะเวลาว่างๆ เราก็จะสามารถเพิ่มยอดขายได้จากการสร้างโปรโมชั่นนี้เองค่ะ ถัดมาค่ะ คือส่วนสุดท้ายคือส่วนที่ห้านะคะ การทำการตลาดออนไลน์นะ อันนี้สำคัญมากๆในยุคนี้นะคะ การทำการตลาดออนไลน์เป็นการสร้างการรับรู้แบรนด์ที่ดีที่สุดนะคะ เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ สำคัญคือมันสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายนะคะ ทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราตัดสินใจซื้อซ้ำได้อย่างง่ายดายด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นอีก ห้า เทคนิคหรือว่า ห้า ทริคดีๆที่นำมาบอกกันวันนี้นะคะ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ